อยู่กับเกมอะไร
สวัสดีครับอยู่กับสมายชาแนลผมนายลีออนเนี่ยเจ้าเก่าและเราก็อยู่ในเกม toywar ของค่าย ที โอ ที
หัวมาสั่นหัวมาสั่น
มาไฟกันเลยตัดโหมด
Hold on, reloading!
free for all ครับฆ่า
Let's have a party!
เขียนฆ่ากันเอง เปี้ยง
Someone help me out over here!
เรามาดูความ
อย่า เฮ้ย
ความโชว์ของผมนี่ผมเล่นเกมนี้เป็นเวลา อยู่เกมนี้เป็นเวลาสามปี แม่ง
อย่า
วิ่งเลยจับวิ่งเลยจับ
Someone help me out over here!
หลบหลบดิจิตอล
เอ้ยอย่า
เปี้ยง nice shot ตื้อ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 
ออมเห็นปีกเห็นปีกเขาไหม
เห็นเห็น
เห็นไหมล่ะ
หมามืดเหรอหมามืดหมามืด เปี้ยงหลบหลบ
Hold on, reloading!
หลบหลบ
อย่าอย่าฟัน
ก้ม ก้ม ไม่ตายเหรอ ถึก ถึก
กูใส่เลือดมาเยอะ
ก้ม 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 พลาด
อย่า
อยากให้มึงรู้ เปี้ยงคนเรามันจะมีจุดหนึ่งที่เรียกว่าหืด หืด
เฮ้ย
หายใจยิง
เฮ้ย
เปี้ยงเปลืองกระสุนเปลืองกระสุน
What the?
ไฟหมดแล้วคอมกูครับ
อยู่นิ่งๆเลย
เปี้ยง มึงอยู่นิ่งๆ
What the?
นี่คือโหมดนี่คือโหมดสไนนะครับแหมสุดยอดไปเลยครับ เราจะฝึกความแม่นกับเราเพื่อนฝูงของตัวเองตัวต่อตัวนะสุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอดจริงๆไม่อิงนิยายก้มหมอบเสือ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 หมอบ
What the?
แต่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  headshot
Come on!
แต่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 
<laughs>
ยิงคือ Fuck you อู้
What the?
ให้กูยิงดีๆได้ไหม
เสือก
Yes! What the?
อยู่ไหนวะ ไหนวะ นี่คือไก่นะครับหลบครับนี่คือไก่นะครับเห็น นี่คือไก่โบย
What the?
กูเห็นมึงแล้วกูเห็นกูเห็นมึงแล้วปากใจหลบ หลบแม่นโว้ย เกมยิงกันนี่ผ่านมานะไม่ชวนครับเกมยิงกันนี่ จะเห็นเราส่วนใหญ่อาจจะมาครับนะครับไม่ใช่อะไรหรอกครับ
You did it! Woohoo! Nice shot!
ที่คลิปอัพคลิปช้าครับไม่ใช่อะไรหรอกครับ อีน้องริวครับมันไม่ยอมอัพคลิปลง YouTube สักทีอัดอะไรหมดแล้วนะ ไม่ใช่ความผิดพวกเรานะเราอัดอะไรหมดแล้วอัดตั้งหลายคลิปแล้วด้วย
ฮะ
แต่มันไม่ยอมมันไม่ยอมโพสต์มันไม่ยอมโพสต์ลง YouTube นี่คือทำโทษไม่เอา YouTube ใช่ไหม
ไหนวะ
โอ้โห จะมองไม่แตกก็ตา แต่เมื่อถ้วยกาแฟไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทาง
เนี่ย ขยับเข้ามาขยับเข้ามาเดี๋ยวลูก
อย่าขยับเข้าไปใกล้ พอรู้จักก็อยากจะทักทาย
อืมอ้าว
เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตาย
Hold on!
เยอะ
Reloading!
โอ้โหขึ้นมาดิมึงรู้เลยมึง เปี้ยว double kill
Yeah!
ตึง
อุ้ยกูเห็น
เปี้ยงอะไรวะ ว้าวว้าวว้าว
What the?
add มาได้นะครับตัวผมลีออนิอาสองศูนย์หนึ่งสามสมัครไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ส่วนตัวคุณริว มาสเตอร์ห้าห้าห้า add มาได้นะครับ แหมดีจุงเบย เปี้ยง
No enamel!
ลองอัดเกมเป็น stream ไม่ได้นะครับเพราะคอมคุณริวกาก
Headshot!
มึงไม่สมควรอยู่บนโลกใบนี้แล้วสิ จ้า
No enamel!
อยากได้นะมึง สู้อยู่ตรงไหนวะ
อุ้ยกูเห็น
สู้เหรอ
No enamel!
ว้ายแคปซูล
นี่ครับสิ่งที่เรา นี่ครับคือสิ่งที่เรามาเวลาฆ่ากัน ตื้อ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  เล่นนี่นะครับคือไอ้ เราฆ่ากันนี่ไม่ใช่
Someone help me out over
การเล่นเกมยิงของผมใช่ไหมครับ
Oh, did you see that?
โอ้ทำไมแกฆ่านะเขาได้เยอะจังเลย
โอ้ยเกมยิงนี่ผ่านมานับไม่ถ้วนครับ ก่อนที่จะคอมบ้านจะมีหูฟังนี่เล่นร้านตลอดครับเพื่อนก็ เพื่อนที่อยู่ในร้านเกมก็ นะ
หนึ่งยากชิบหายเลย
ยกน่ารักพิธี ริวครับเราคนดูรู้เรื่องครับว่าเรามีพิธีกรคนใหม่ครับชื่อบอล จากคลิปมาเรียนกันเถอะ
Yes!
เฮ้ย
จับไปซะ อย่างง้อหัวออกมาบนโลกใบ นี้นะ
Someone help me out.
ไม่เกิดซะ เรามี channel เรามีพิธีกรคนใหม่ครับชื่อคุณบอส คุณบอสคุณบอส
Headshot.
โอ้
นะครับ แต่ channel เราจะมีคนแก่ก็ไม่ไม่ไม่รู้ นะครับ เราจะยืนนี่ให้คุณริวยิงครับเราจะดูความบอกคุณริ ว
Hold on, reloading!
ฮะยืนให้ยิงเหรอ
อ่ะยืนให้ยิงนะ
Someone help me out over here.
เรายืนให้ยิงอย่า
ทำไมไม่ตาย
มาดูว่าว เรามาดูว่าวลอยกันว่าว
You did it!
แคปซูลก้อนที่สองครับ รู้สึกมากครับที่จะ
Someone help me out over here.
อุ้ย
เพียง
Woohoo! Nice shot!
ไปซะ
You did it!
มันแคปซูลกูดอกบ่อยยังวะ เลยไม่เข้าใจค่ะ เลยไม่เข้าใจเลย เนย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 ทำไม่ได้ จริง ไม่โดนว่าว เลยสะใจอะไรวะ ตัวตัวเป็นล่ะ ใครอยากเล่นเกมนี้กับเรานะครับก็ ลงในคอมเมนต์เลยได้นะครับ
Hold on, reloading!
แหม่
Yeah, double kill.
เงิบ อะไรกันเนี่ย มันฆ่าเราได้หลายรอบแล้ว เราให้มันฆ่าบ่อยๆแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ
อู้หัวหมาหัวหมาน่ารักจังเลยอุ้ย
Hold on, reloading!
มันอยู่ไหนวะ ไหนครับ มันอยู่ตรงนู้นครับ มันอาจจะยังไม่เห็นเรานะครับ
หัวใจดวงนี้เป็นดาบเจ้าเกิด
No enamel.
ไอ้กา ลงไป อารมณ์เสียอารมณ์เสียอุ้ยว้าว ว้าว
No enamel.
ฉันจะเล่นว่าว บทบทโหด ปกตินะคุณลีจะได้ตัวผู้หญิงแต่นี้ลืมเปิดลืมเลือกตัวละครนั่นเอง
No enamel.
เพียงว้าว มันมีปืนดีครับมันมีปืนดี แม่แต่แพ้แต่ก็แพ้ปืนเริ่มต้นเนี่ย เด้งมาเด้งมา เด้งมาเบยเด้งมาเบย
No enamel.
เด้งมาเบย เด้งมาเบย multi kill
Oh, did you see that?
เออ
Reloading ไหนวะ
Hold on, reloading!
เมื่อกี้ เดี๋ยวนี้ไม่เปิดโหมดไม่เปิด อาวุธอื่นไม่งั้น
เออ
ถ้าเปิดอาวุธอื่นนี่เราเกรียนกันไปนานแล้วใช่ไหมครับคุณริวครับ
อืม
ทำไมคุณริวไม่ค่อยพูดเลยอ่ะ
Someone help me out over here.
ถ้าถามเราอยู่ปอไหนเหรอไม่บอกหรอก หายไปไหนวะ
ฮะ
ถามว่าเราอยู่ปอไหนเราไม่บอก หรอกครับ
You did it!
แคปซูลดอกอีกแล้ว
เฮ้ย ดอกอยู่ไหนเฮ้ยไม่
ที่ที่เขาตาย
จะเก็บแคปซูล แคปซูลของกูไหม
Sniper!
เฮ้ย
Where did that come from? You did it!
แป๊บนึงแป๊บนึง สะใจ
Hold on, reloading!
Double kill.
เริ่มเริ่มไม่ทนแล้วนะสามตัวเนี่ย สปริงบอร์ด ไอเทมอะไรนะ
อุ้ย
ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวสุดยอด น้องเนยไม่เข้าใจเลยค่ะ
Hold on, reloading!
ฮะกูโดน ฮะ เห็นแล้ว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  อย่ามาเนียนครับอย่ามาเนียน ไม่ได้แดกกูหรอกครับ ไอ้เรื่องมุกถ้วยกาแฟนี่ เปี้ยงว้าว
เฮ้ย
ตื้อตื้อว้าว
Hold on, reloading!
ตื้อตื้อตื้อว้าว
ว้าว
Double kill.
Woohoo! Nice shot!
ว้าว อีกสิบแปดนาทีก็จะจบแมตช์ครับ
No enamel!
แย่จังเลยเนาะ อันนี้เรายังไม่ต่ออยู่นะ
อุ้ยกูเห็น
ผิวเหรอผิวเหรอ ผิวผิวผิว
อย่า
ยังไม่ได้แต่งงานกันเลยอย่าเพิ่ง อยาก
Hold on! Re-
ตัวเองยังไม่ได้แต่ง
Someone help me out!
กูกับมันเป็นผู้ชายไม่จิ้นกันหรอก
Woohoo! Nice shot!
ต้อง
ฮะ
เปี้ยง
No enamel.
อย่าเข้ามาอย่าเข้า
หัวใจดวงนี้ ใจ พร้อมภาษาใจ แพ้นะแพ้ เป็น ฮาวาดิ้งจิบว่า
อยู่ไหนวะ เฮ้ย ให้โผล่มาเฮ้ย
No enamel.
นาวาดิ้งจริงวะ เปี้ยง ไอ้แรกมามีไม่ต้องห่วง
อ่ะวันนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมเราจะมาต่อในโหมดซอมบี้กันนะครับ